สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เอ่อเขาขึ้นมาบอกว่ากลางคืนไม่ใช่กลางคืนหรอกเพื่อนๆมันเป็นกลางวันนั่นแหละ มันสะท้อนแดด เพื่อนๆดูไม่ได้มาหลายวันนะ เอ่อกล้วยก็สุก เอ่ออะไรก็ไม่รู้ไปเจาะก่อนแล้วเพื่อนๆ โอ้ มองดูแล้วก็ไม่มีแรงดาหญ้าหรอก โอ้ กล้วยเสียหมดเลย โอ้ กล้วยเสียหมดเลยเพื่อนๆ ไม่ได้มานะเพื่อนๆนะดูหญ้าแค่แป๊บเดียว นะเพื่อนๆกล้วย แตก แตกหมดเลยค่ะ ไม่ได้มาแล้วก็ ก็ไม่ได้เอาอะไรนะ ไม่ได้ค้ำด้วย เห็นน้องเคยทำงานก็เหมือนกันนะเพื่อนๆโอ้ เขา เห็นแล้วก็ สงสารเขานะ แบบ ทำงานก็ไม่ได้พักนะ ทำงาน เออ เขากลับมาจากกรีดยางนะ ค่ะเขากลับมาจากกรีดยางนะเพื่อนๆเขาก็ เออ เขากลับมาจากกรีดยางตอนเช้าเนาะ เขาก็ไม่ได้หยอดนะเขาเอาไว้ให้เมียเขาไปหยอดเมียเขา กว่าจะหยอดเสร็จก็ ขนาดจ้างคนไปช่วยนะ กว่าจะหยอดเสร็จก็สองโมง แล้ว แม่ติ๊กก็จะพาเพื่อนๆไปทดลองต้น อ่า กล้วยก็เหมือนกันถึงเวลาแบบเขาเรียกว่ายังไงนะ เวลา กล้วยหอมนะ มันถึงเวลาตัด ตัดปีทิ้งนะก็ไม่มีใครมาตัดนะ อืม งานเขาก็ล้นมือ งานเขาก็ล้นมือจริงๆนะเพื่อนๆ พอเขากลับมาเสร็จเขาก็ไปดูนาเขาเอง ไปสูน้ำออกจากนานะ เดี๋ยวแม่ติ๊กจะพาไปดูต้นสตอที่แม่ติ๊กเอ่อโรยเกลือเด้อเพื่อนๆว่า ว่าเขาจะ เขาจะตายไหม แต่แม่ติ๊กก็มีทดลองนะแม่ติ๊กทดลองต้นทุเรียน แม่ติ๊กทดลองต้นทุเรียน ทดลองต้นทุเรียนสองต้นนะเพื่อนๆ แต่แม่ติ๊กไม่ได้เอาต้นใหญ่นะ แม่ติ๊กทดลองต้นเล็ก แม่ติ๊กทดลองต้นเล็กนะ ทดลองต้นเล็ก นี่ นี่วันก่อนที่แม่ติ๊กมาโรยเกลือนะ คิดว่า คิดว่าคงจะไม่ตายนะเพื่อนๆ ดูแล้วก็น่าจะไม่ตายอ่ะ นู่น ต้องปลูกยางเสร็จนู่นนะเขาจึงจะได้มาตัดหญ้า ตัดก็ไม่ช้าหรอกเพื่อนๆเพราะว่ามีเครื่องตัด เพียงแต่ว่าไม่มีเวลาแค่นั้น เดี๋ยวแบกกล้วยไปไว้ที่กระท่อมน้อย แบกกล้วยไปไว้ที่กระท่อมน้อยดู รกอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ <laughs> อย่างนี้เลย เดี๋ยวเดินดูสับปะรดด้วยแหละมาแล้วเพื่อนๆ ตัดสับปะรดด้วย ว่าจะมาดาหญ้าไม่ดาไม่เดินมันแล้ว โอ้ยเห็นแล้วก็ ดาตามคลองนี้นะเนี่ยตามคลองนี้เพื่อนๆเนี่ยตามคลองนี้ ตามคลองนี้ แต่ก็ ไม่ดาละ เหนื่อยนะ อืม ฝรั่ง ฝรั่งก็ถ้าห่อได้ขายเลยเนี่ย งานเยอะถ้าเรานะมัวแต่มาเข้าสวนนะ โอ้ย เราต้องไม่ลงคลิปเลย อย่างนั้นนะเพื่อนๆ คือต้องตัดสินใจว่า คือต้องตัดสินใจเลยว่า ว่า ไม่ลงคลิป ต้องตัดสินใจเลยว่าไม่ลงคลิป ถ้า ถ้าเราลงคลิป เราก็ต้อง วิ่งบ้านเพื่อนโนนสับปะรด เน่าอีกละมั่งนะ เอ๊ะ โอ้ สับปะรด ว่าแล้วหลายหัวเลย ตรงที่แม่ติ๊กมาดาย่านั่นแหละ เนี่ยเพื่อนๆวันก่อนที่มาดาย่านะ เนี่ยมันก็โล่งหมดเลยนะ เนี่ย โล่ง ตรงสับปะรดก็เหมือนกันเห็นไหม เหนื่อยนี่เพื่อนๆแค่เดินก็เหนื่อยแล้ว ไม่แน่หรอกก็อาจจะดาหญ้าก็ได้ตรงนี้วันนี้ดาไปอีกไปเรื่อยๆ อืม แค่นี้ละเพื่อนๆสวัสดีจ้า